สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตบ้านนะครับ ที่รีโนเวทไปนะครับ บ้านหลังนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ อยู่หมู่บ้านประภัสสรนะครับ เป็นทาวน์โฮมนะครับผม นี่ครับสภาพเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เราทำให้ใหม่นะครับทำสีทำอะไรให้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อยากได้บ้านมือสองที่รีโนเวทแล้วนะครับ เหมือนบ้านใหม่นะครับ แต่ได้แบบทำเลนะครับผม นี่ครับ เราก็ทำให้ใหม่หมดนะครับ ห้องน้ำ นี่ครับ ห้องน้ำห้องนอนนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เรายาแนวให้นะครับ ยาแนวให้ใหม่นะครับผมนี่ครับ ข้างหลังเราก็ปูกระเบื้องทำซิงค์ให้นะครับ บ้านที่เราขายเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ บ้านมือสองรีโนเวทนะครับผม นี่หลังคาครับ ต่อเติมแล้วก็ เปลี่ยนใหม่ให้นะครับ พื้นนะครับ แล้วก็ทำให้ใหม่นะครับ ยาลงยาแนวให้ใหม่นะครับ เป็นบ้านมือสองก็จริงครับ แต่สภาพใหม่นะครับ เราทำให้ใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อยากได้บ้านแถวไหนโซนไหนนะครับ เป็นบ้านมือสองนะครับ ที่เรารีโนเวท เรียบร้อยนะครับ รีโนเวท ไว้ให้เรียบร้อย นี่นะครับ นี่เราก็ปูกระเบื้องทำระแนงให้นะครับ มีหลังคงหลังคานะครับ ต่อให้เรียบร้อยนะครับผม เป็นบ้านมือสองรีโนเวทนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ บ้านที่เราขายจะเป็นบ้านมือสองที่รีโนเวทเรียบร้อยนะครับ อยากได้เขตพื้นที่ไหนก็ ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม แถวบ่อวินปลวกแดงนะครับ แถวชลบุรีสัตหีบอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีนะครับ อ่าระยองบ้านค่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีนะครับ เป็นบ้านมือสองที่อยากได้ทำเลไหนก็ โทรมาสอบถามได้นะครับผม วันนี้ผมก็มาอัปเดตประมาณนี้ครับผม